แม่นะซอยสี่นะนี่ทางเข้า แม่นะ
ซอยชัยปราการ โคตรใหญ่อะ
อืม ลื่นลื่น
ลื่นลมเลย
ครับผมนี่มาพักครับ อ๋อที่ไหนครับ
โคตรอลังการ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานที่ผมได้มานอนกลางเต็นท์ บนสันป่าเกี๊ยะนะครับไล่ลานลุงเจริญนะ ก็ตอนนี้ผมกำลังลงนะครับกำลังจะไปที่บ้านนาเราใหม่นะครับ บ้านนาเราใหม่นี่ก็จะเป็น จุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ที่อยู่ในอำเภอเชียงดาวครับ ตอนนี้ ขี่ลงมาจาก สันป่าเกี๊ยะไล่ลุงเจริญนะ ที่ลานกลางเต็นท์ลุงเจริญนี่ก็คือ ค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีหมูกระทะนะสั่งได้มีอาหารตามสั่งสั่งได้นะ ก็ น้ำมันถ้า ขี่มอเตอร์ไซค์มานะน้ำมันหมดลุงแกมีขายนะลิตรละห้าสิบห้าบาท โอเคครับ ไปครับ ลงมาวิวระหว่างทางสองข้างทางนี่สวยมากนะครับฝั่งนู้นก็เป็นป่าเป็นภูเขาโอ้โหอย่างสวยเลย นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางมั้งเนี่ย มันระยะทางเต็มมันยี่สิบโล จากถนนใหญ่นะ ขึ้นไปถึง ลานกลางเต็นท์ ประมาณยี่สิบโล ขอไปก่อนนะจ๊ะ ขอไปก่อนนะจ๊ะ อ้าว เมื่อก่อนมันเป็นคาเฟ่นะเนี่ย ใช่ใช่ร้านดังด้วยนะร้านตุบอุ้ยจีนอะ ปรับปรุงมั้ง สงสัยเราแบบช่วงปีใหม่น่าจะเรียบร้อย โอเคครับตอนนี้ก็แยกกับเพื่อนร่วมทางที่ที่มาด้วยกันแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ที่มาด้วยกันที่ลงมาจาก เอ่อลานกลางเต็นท์ด้วยกันแล้วนะ โอเคตรงเนี้ยนะ ซอยที่เข้ามากันเนี่ยเป็นโรงเรียนโรงเรียนบ้านสันป่าเกี๊ยะ เข้ามาในซอยนี้เลยชื่อซอยไม่รู้ชื่อซอยอะไรอ๋อแม่นะซอยสี่นะนี่ทางเข้า แม่นะซอยสี่ โอเคครับตามนั้นครับ เดี๋ยวลองไปดูวิวที่ บ้านนาเลาใหม่อ่ะดอยหลวงเชียงดาวอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูวิวตรงนั้นดีกว่า วิวนู่นครับทุกคน โอ้โห นี่ดอยหลวงเชียงดาวนะแต่ว่า ด้านบนมัน มีเมฆอยู่นะ จะมีที่เติมน้ำมันไหมเนี่ย เฮ้ยมีมีมีเดี๋ยวเราแวะปั๊มนี้ก่อนดีกว่า เมืองคลองฝางถ้ำเชียงดาวชัยปราการ น่าจะเลี้ยวซ้ายนี้นะ เข้า ทางหลวงชนบทนะ น่าจะใช่ ไปครับไป ตอนนี้เรามาที่ เอ่อทางที่จะมาถ้ำเชียงดาวนะ คือนอกแผนนะเพราะว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาทางนี้นะ อือหือ โอเค <laughs> นี่ บ้านถ้ำ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะ วิวสวยนะครับวิวโคตรดีเลยภูเขาใหญ่อลังการโคตรอลังการเลย โอเคไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆ ผมจำได้เดี๋ยวจะมีด่าน ด่านเก็บค่าเข้านะ อยู่ก่อนจะถึงทางขึ้นน่ะ บรรยากาศสองข้างทางนี้ก็โคตรดีเลยนะ รีสอร์ทที่พักอะไรก็เพียบนะ ด้านล่างของ ดอยหลวงเชียงดาวนะ เฮ้ยไปห้วยน้ำดังได้ด้วยเหรอ อ้าวเราไปทางไหนเนี่ย อืม โอเค อือหือนี่ โคตรใหญ่อะ ถึงด่านตรวจ ก่อนทางขึ้นแล้ว ตรงนี้เราต้องชำระเงินนะถ้าจะไม่ผิด อย่างเราก็น่าจะหกสิบบาทประมาณนะ ขอบคุณครับพี่ อือหือ โอ้โห ที่เขาทาสีแดงไว้นี่คือแบบอันตรายนะอันตรายมากอ่ะ โอ้โหโคตรชันเลยอ่ะ ไปครับไป เวฟไหวไหมเนี่ย โอ้โหดูรอยรอยล้อรถ อือหือเฮ้ยเกียร์หนึ่งยังยังลำบากเลยนะ โอ้โห อ่าได้แล้วได้แล้ว อือหือ ชันต่อเนื่องเลยนะยาวๆเลย โอ้โห สุดยอด ระวังด้วยนะรถสวนนะ โอ้โห ขี่ ซี เอ็กซ์ กับคลิกนี่ชิวๆเลยนะ ทำไมเขาขี่กันง่ายอย่างเลยวะ <laughs> โอเคแต่วันนี้ผมคงไม่ได้เอ่อไปนอนค้างนะ ขึ้นไป เที่ยวชมเฉยๆแล้วก็ เดี๋ยวก็ลงละขึ้นไปถ่ายรูปขึ้นไปดูวิว ขึ้นไปอยู่ ใกล้ดอยหลวงเชียงดาวโอ้โห <laughs> รถ โอ้โหมันดินสไลด์หลายจุดเลยนะ มีทางน้ำนี่ด้วย อือค่อนข้างอันตรายอยู่นะ เพื่อนๆจะ เดินทางมากันนี่ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับโอ้โห สไลด์นี่สไลด์หลายจุดเลยนะ โอ้โห น่ากลัว ไปครับไป อือหืออุ้ยลื่นลื่น <laughs> เฮ้ยทางอันตราย อันตรายเหมือนกันนะ เพราะมันมีดินสไลด์เยอะอะแล้วมันอากาศมันก็ยังชื้นๆอยู่อะ เราก็ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะ ถ้าขี่ขี่อยู่มันสไลด์ลงมาทำไงวะเนี่ย เนี่ยดินสไลด์เยอะอะ แบบ ไม่เสียวอะไรเสียวตอนตอนที่เรามาแล้วมันสไลด์ตอนที่เรามาเนี่ย วุ่นวายเลยนะ ฝรั่งก็ขี่มอไซค์เที่ยวเยอะนะ ฝรั่งชอบมั้งแบบเนี้ย แบบธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย อือหือนี่นี่ โอ้ เดี๋ยวรีบขึ้นรีบลงดีกว่า นี่เนี่ยดูดิ โอ้ย เนี่ยอ๋อเนี่ยแล้วมันมีน้ำไหลอยู่ตลอดอย่างเงี้ย น้ำไหลอย่างเงี้ยบางทีมันซึมเข้าไปในดินมั่งซึมเข้าไปใน ร่องหินร่องดินอะไรมั่งมันก็ เนี่ยน้ำมามีตลอดเลยนะ เป็นน้ำป่าหรือว่าน้ำฝนหรือน้ำอะไรน้ำจากภูเขาอะนะ เออโหอันตรายว่ะ พูดจริงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำมีตลอดทางเลย น้ำไหลลงมา อือหือ นี่เดี๋ยวเราไปจุดชมวิวระเบียงดาวนะมาถึงแล้ว บ้านนาเราใหม่เฮ้ยใช่หรือเปล่าเขาเรียกว่าบ้านนาเราใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มาถึงแล้วแหละที่ ดาวเสมอดอย อืม นี่ จุดชมวิวระเบียงดาว ระโหวิว โห ครับผม <laughs> ไม่พักครับเดี๋ยวผมก็ลงแล้วครับผมนี่มาพักป่ะครับ อ๋อที่ไหนครับ อ๋อ วันนี้วันจันทร์ที่สิบแปดนะครับ อืมวิว โคตรอลังการนะครับ สวยมาก ถ่ายรูปตรงจุดชมวิวตรงนี้เสร็จแล้วนะ สวยนะ เห็นภูเขาแบบ ยิ่งใหญ่ โอเค เดี๋ยวลอง ขี่ไปทางนี้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้บ้านรีซูนะ บ้านสายหมอกโฮมสเตย์ เป็นจุดถ่ายรูป อือหือ โคตรสวยเลย โอเคครับโหโฮมสเตย์เยอะนะ โฮมสเตย์เปิดใหม่ เยอะมาก บ้านทะเลหมอกอือหือ เออ อันนี้มันไปถึงไหนเนี่ย โอเคประมาณนี้ นี่ก็เป็น ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงจุดสุดทางหรือยังไม่รู้ เดี๋ยวลองลงไปดู อืม โอเคครับ อือหือ โอเคประมาณนี้ อือหือ ที่พักนะนู่นที่พัก อยู่บนเขานะอยู่บนไหล่เขาอยู่บนไหล่เขานะที่พักหันหน้าเข้าวิวดอยหลวงเชียงดาวหมดเลยนะ เพียบครับที่พัก นู่นดอยหลวงเชียงดาว โอ้ แต่ผมมาผมมาเท่านี้นะผมไม่ได้มาพัก อันนี้คือแวะมาดูเฉย แวะกิน โรตีกับ โกโก้ที่นี่ก่อน โอเคครับตรงนี้ก็เป็นบ้านรีซูคอฟฟี่นะครับ นี่วิวแบบนี้เลย โอเคครับ ตอนนี้อยู่ บ้านรีซูคอฟฟี่นะครับ ไม่น่าเชื่อ ว่าผมจะมากิน โกโก้ ที่นี่เฉยเลยนะ จริงๆคนละแนวอะไรคนละสไตล์เลย แต่ว่าวิวมันดีนะบรรยากาศดี ขอนั่งพักผ่อนหน่อย นี่วิวครับ อันนี้ก็เป็น บ้านรีซูคอฟฟี่นะ โรตีก็ยังไม่เปิดนะ โรตีที่ว่าคนขายหล่อๆ จริงๆตั้งใจจะมาหาคนขายหล่อๆนี่แหละ วิวว่าสวยสวยทำไมมันสวยได้ขนาดนี้ โอเคครับ ไปครับ โอเคครับ ออกจากบ้านรีซูคอฟฟี่แล้วนะครับ ก็เดินทางต่อครับ ไปเรื่อยๆวันนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านนาเราใหม่ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปเมืองคอง ไปเมืองคองไปห้วยน้ำดัง แต่เดี๋ยวเราไม่นะ เราลงเลย อืม ใช่แหละ บ้านนาเราใหม่ โอเคครับ ไปครับ อือหือ วิว สุดๆ สุดๆเลย สุดๆเลย หลุดโค้ง หลุดโค้ง สุดๆเลย โอ้โห ดูวิว อะไรกันครับเนี่ย โคตรอลังการ โอ้โห สุดๆ ทางขึ้นเขาสูงชัน เฮ้ย ยังจะขึ้นอีกเหรอ พอแล้วมั้ง ดินสไลด์โปรดระมัดระวังเป็นพิเศษ หืม วิวนี่นะ เฮ้ย นี่ใช่ทางที่เรา มาเปล่าวะ ทำไมไม่คุ้นเลย โอเคครับ ไปครับ โอ้โห ภูเขา แต่อย่าเมอนะ หลุดโค้งยุ่งเลยนี่ อื้อหือ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ อืม ตรงนี้เป็นน้ำจากภูเขานะ ครับ ถึงด่านตรวจแล้ว ขอบคุณครับ โอเค ไม่ต้องลงชื่อเข้าลงชื่อออกนะ ถ้าขึ้นมาเยี่ยมชมอย่างเดียว เมื่อกี้ถ่ายรูปให้ เอ่ พี่สองคนนะผู้ชายผู้หญิงนะ เป็นคู่รักเกษียณแล้วนะมาถ่ายรูปเล่นมาเขาบอกเขาขึ้นมาจากสงขลา มีเวลาถึงสิ้นเดือนเลยนะ ขึ้นมาจากสงขลาแล้วก็ แวะตามข้างทางมาเรื่อยเนี่ยเมื่อกี้ได้ลองเอ่อ ถ่ายรูปให้เขานะเขาใช้กล้อง Samsung S อะไรจำไม่ได้อุ้ยกล้องโคตรดีเลยอะ อย่างอย่างสวยอะถ่ายออกมาสีเสือโอ้โหแจ๋วเลย เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเข้าตัวเมืองไหม หรือว่าจะ วิ่งเส้นกลับกรุงเทพเลยแล้วก็มืดที่ไหนก็นอนที่นั่น เหมือนทุกครั้งนะ โอเคตามนั้นครับ ตอนนี้เลี้ยวมา เลี้ยวขวาออกมาเส้นหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปตามทางครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนนะครับ แม่แตงอีกยี่สิบเก้าโลนะ โอ้ย โหโคตรสวยเลย อืม ฝนเพิ่งตกไปนะอากาศเย็นๆเลยอ่ะแล้วพื้นลื่นๆเลย บรรยากาศดีนะ เย็นๆชื้นๆนี่หลังฝนตกใหม่ๆเลย โอ้โห แจ่มเลยนะ แม่แตงแล้วนะผมเริ่มจะหิวแล้วเดี๋ยวผมหาอะไรกินหน่อย ที่ที่นี่มีรูเสียบ
รู้สึก
ชาร์จไฟนะ
อ่ามันจะสมมติจะเป็นโต๊ะแบบโต๊ะฝั่งโน้นนะครับที่มีครับแต่ฝั่งนี้ไม่มีครับ
อ๋ออันนี้ไม่มีอ่ะ
มีแต่ปลั๊กแบบปลั๊กปลั๊กรถไฟครับไฟฟ้า อ่าปลั๊กนี่แหละครับไฟฟ้าครับ
จับได้ใช่ไหมอ๋อโอเคครับโอเคตอนนี้อยู่ตีน้อยสาขาแม่ริมนะครับแผนจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยววันนี้จะนอนพักที่เชียงใหม่แล้วก็พรุ่งนี้ยิงยาวกลับกรุงเทพครับผมตามนั้นครับ อ๋ออ๋อตายผมขอบคุณครับโอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาที่พักกันครับ กางเต็นท์มาสองวันนะวันนี้ขอสบายๆหน่อยวันหนึ่ง ไอ้ตรงนี้เรียกว่าอะไรอะ กาดฝรั่งแม่ริมนะ เออมีตีน้อยมาเฮ้ย ดี ไอ วาย ด้วยเหรอ โอเคครับ ไปครับ ดอยสุเทพตรงไปนะครับเชียงใหม่เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะ ซ้ายไหนวะ ซ้ายนี่เหรอ อ่ะไป น่าจะใช่นะ แถวๆนี้มันคืออะไรฮะ อืมเด็กมหาลัยเต็มเลยอืมราชภัฏเชียงใหม่นะ โอเคโอเค ตอนนี้มาถึงคูเมืองนะ คูเมืองเชียงใหม่ เดี๋ยวหาที่พักก่อน ประตูท่าแพก็อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะ เออ อืม น่าจะอยู่ตรงไหนวะ จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับได้ที่พักแล้วนะครับ ชื่อโรงแรมอะไรรอยัลพันนารายณ์เนี่ยนะ ก็คือ ไม่ไกลจาก ไม่ไกลจากประตูท่าแพแล้วก็ไม่ไกลจากคูเมืองเท่าไหร่ เดินได้ เขาบอกราคาห้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะขึ้นไปดูครับ โอเคครับได้ห้องแล้ว ชื่อโรงแรมพันนารายณ์รอยัลพันนารายณ์โฮเทลนะ สามสองแปดโอ้โหริมสุดเลยนี่หว่า ค่าห้องก็ห้าร้อยห้าสิบนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เฮ้ย อันนี้ห้องน้ำ โอเค อันนี้ห้องน้ำ ประมาณนี้ เอาไฟหัวเตียงอยู่ตรงนี้เลย อันนี้ โอเค ฮ่า เรียบร้อยครับ โอเคครับ ห้องก็ประมาณนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะ อยู่ไม่ไกลจากประตูท่าแพ ไม่ไกลจากคูเมืองด้วยเดินได้ โอเคครับพักผ่อนครับธรรมดาก็จะเงียบๆหน่อย